สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเจ๋งๆ ดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ AI มาช่วยเราทำคลิปขายของลง TikTok ที่เป็นภาษาไทยโดยเฉพาะเลยนะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตคนทำคอนเทนต์อย่างเราๆสบายขึ้นได้ขนาดไหน ใครเป็นเหมือนกันบ้างครับ โอ้โห นั่งแกะซับไตเติลทีละคำ ทีละประโยค ไหนจะอัดเสียงพากย์อีก อัดแล้วอัดอีก กว่าจะได้เวอร์ชั่นที่พอใจ เหนื่อยใช่ไหมล่ะครับ มันกินทั้งเวลา กินทั้งพลังงานเราไปเยอะมากเลยนะ แต่ยุคนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่าเรามี AI เข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยคนเก่ง หรือที่เรียกว่า Copilot คู่ใจของเราไงครับไองานหยุมหยิมน่าเบื่อทั้งหลายเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ AI ไปเลย เราจะได้เอาเวลาเอาสมองไปคิดงานครีเอทีฟเจ๋งๆ กันดีกว่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ตัวนี้ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะ นั่นก็คือ CapCut นั่นเองครับ จุดแข็งที่สุดของ CapCut เลยนะ คือเขาเป็นแอป Official ของ TikTok ไงครับ พอเป็นแอปของเขาเองเนี่ย ทุกอย่างมันเลยเชื่อมกันแบบเนียนกริบเลย คือตัดต่อเสร็จปุ๊บ กดโพสต์ลง TikTok ได้เลยทันที ง่ายๆ แบบนั้นเลยจบในแอปเดียว และที่เด็ดสำหรับคนไทยอย่างเราๆเลยนะ คือฟีเจอร์ AI ของเขาเนี่ยมันเก่งภาษาไทยมาก อย่างแรกเลย Auto Caption โอ้โห อันนี้คือทำซับไทยให้เราอัตโนมัติเลยนะ แล้วแม่นด้วย ต่อมาก็ Text to Speech พิมพ์ข้อความเป็นภาษาไทยเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นเสียงพากย์ได้เลย แล้วก็ยังมีอีกนะ AI Video Generator อันนี้คือล้ำไปอีก แค่เราโยนสคริปต์ภาษาไทยเข้าไป มันสร้าง draft วิดีโอให้เราได้เลยอะคือมันสะดวกอะไรเบอร์นี้ สรุปเลยนะ ถ้ากำลังมองหาเครื่องมือที่แบบครบเครื่องจบในตัวเดียว ใช้งานง่ายๆบนมือถือ แล้วก็ทำงานกับ TikTok ได้แบบเป๊ะๆ CapCut คือคำตอบเลยครับ เอาล่ะ แล้วถ้าถ้าโจทย์เปลี่ยนล่ะ ถ้าเราไม่ได้ต้องการแค่เสียงพากย์ธรรมดาธรรมดา แต่อยากได้เสียงที่มันแบบคุณภาพดีมาก ฟังดูเป็นธรรมชาติเหมือนคนพูดจริง ๆ จะใช้อะไรดี อ่ะ มาดูตัวนี้กันเลยครับ ตัวนี้ชื่อว่า Fliki ครับ จุดเด่นของเขาเลยนะ คือเรื่องเสียง AI นี่แหละ มันเป็นธรรมชาติมาก ก็คือลืมภาพเสียงหุ่นยนต์แข็งๆ ทื่อๆ สมัยก่อนไปได้เลย เพราะเสียงมันดีใช่ไหมครับ วิดีโอเรามันก็จะดูโปรขึ้น น่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย หลักๆ เลยนะ Fliki ทำได้ สอง อย่างเด็ดๆ อย่างแรก เขามีคลังเสียง AI ภาษาไทยให้เลือกเยอะมาก แล้วเสียงดีๆ ทั้งนั้นเลย ส่วนอย่างที่ สอง นี่คือ โอ้โห เรียกว่าฟังก์ชัน text to video มันคือการที่เราแค่ใส่สคริปต์ภาษาไทยเข้าไป แล้ว AI เนี่ย มันจะไปหาทั้งคลิปทั้งรูปที่เข้ากับเนื้อหาของเรา มาตัดต่อประกอบร่างให้กลายเป็นวิดีโอหนึ่งตัวให้เลย อัตโนมัติทั้งหมด สุดยอดไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะ Fliki เนี่ยจะเหมาะมากกับวิดีโอที่ต้องใช้เสียงบรรยายดีๆ ชัดๆ ลองนึกภาพตามนะ อย่างพวกคลิปรีวิวสินค้า หรือคลิปสอน คลิปให้ความรู้ต่างๆ ที่เสียงคนพากย์คือพระเอก แบบนี้คือใช่เลย มาต่อกันที่อีกโจทย์หนึ่ง สมมุติว่าเราอยากมีคนมาพรีเซนต์สินค้าในคลิปแบบดูโปรๆเลยนะ แต่ว่าไม่อยากจ้างคน ไม่อยากหาโลเคชัน ไม่อยากตั้งกองถ่ายให้วุ่นวาย มีทางแก้ไหม มีสิครับ คำตอบก็คือ การใช้ เอ ไอ Avatar ไงล่ะครับ มันก็คือพรีเซนเตอร์เสมือนจริง ที่หน้าตาเหมือนคนจริง ๆ เลยนะ แล้วเราแค่พิมพ์สคริปต์ให้ เขาก็จะพูดตามนั้นเป๊ะๆเลย ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็จะมีเจ้าตลาดอยู่ สอง ตัวที่เก่งมากๆเลย คือ HeyGen กับ Synthesia สองตัวนี้คือดังมากในวงการตอนนี้ครับ วิธีใช้ก็คือง่ายมากๆ เราแค่เตรียมสคริปต์ภาษาไทยของเราไว้ แล้วก็เข้าไปเลือกหน้าตาอวตารที่เราชอบ แค่นั้นเลยครับ ที่เหลือ เอ ไอ จัดการให้หมด ผลที่ได้คือวิดีโอ Presentation ที่ดูโปรสุดๆ เหมือนเรามีสตูดิโอส่วนตัวเลยอะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้สำหรับสาย speed สายที่แบบว่ามีไอเดียปุ๊บ อยากได้เป็นวิดีโอปั๊บ แบบทันทีทันใด เจ้านี้ชื่อว่า InVideo เอ ไอ ครับ ความพีคของมันอยู่ตรงนี้ คือเราแค่พิมพ์คำสั่ง หรือที่เรียกว่า prompt เนี่ย แค่ประโยคสั้นๆ มันสามารถสร้างวิดีโอทั้งคลิปออกมาให้เราได้เลย แล้วที่สำคัญนะ มันเข้าใจภาษาไทยด้วย เราพิมพ์สั่งเป็นภาษาไทยได้เลย ยังไม่หมดนะ มันมีฟีเจอร์เด็ดชื่อ Products Clone อันนี้คือเจ๋งมากสำหรับคนขายของ แค่ Copy ลิงก์หน้าเว็บสินค้าของเราไปวาง เอ ไอ มันจะดึงรูป ดึงข้อมูล มาทำเป็นภาพในวิดีโอให้เลย โห สายอีคอมเมิร์ซต้องรักเลยครับแบบนี้ โอเค พอเห็นเครื่องมือเจ๋งๆ มาเยอะขนาดนี้ คำถามคือ แล้วเราจะเลือกใช้ตัวไหนดีล่ะ มันเยอะไปหมดเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูสรุปกันดีกว่า จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ มาทวนกันอีกทีนะครับ ถ้าโจทย์คือ ขอแอปเดียวง่ายๆ ครบๆ จบในตัว ไปที่ CapCut เลยครับ แต่ถ้าเน้นว่าเสียงพากย์ต้องเนียบ ต้องเป็นธรรมชาติสุดๆ อันนี้ต้องเป็น Fliki เอ ไอ และถ้าอยากได้คนมาพรีเซนต์สินค้าให้แบบมืออาชีพเลย โดยที่เราไม่ต้องออกกล้องเอง ก็ต้องเป็น HeyGen หรือ Synthesia ครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ หัวใจสำคัญของเครื่องมือทั้งหมดนี้เลยก็คือ มันช่วยประหยัดเวลาเราไปได้มหาศาล แล้วก็ช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์ลง TikTok ได้แบบมีคุณภาพมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย รองรับภาษาไทยได้ดีมากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเครื่องมือ เอ ไอ ที่จะมาช่วยเราสร้างสรรค์งานวิดีโอบน TikTok กันนะครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูครับว่า แล้ว Copilot หรือผู้ช่วย เอ ไอ คู่ใจตัวต่อไป ที่จะมาช่วยสร้างคลิปไวรัลให้เราเนี่ย จะเป็นตัวไหนดี